ข่าวลือ iPad mini 8 ครับ บอกว่าจะใช้ชิป A19 Pro แล้วจะได้จอ OLED ด้วย แล้วยังบอกว่าใกล้เปิดตัวเร็วๆนี้จริงหรือเปล่า พี่หลามมี 3 ช่อง เรื่องไอทีก็ล้ำหน้าโชว์ เรื่องรถก็ช่องขับรถดีๆ และเรื่องอวกาศก็คือเรื่องเล่าอวกาศติดตามกันทั้ง 3 ช่องนะครับ
โอ้โห
ทั้งชีวิตนี้นะ อ่านข่าวลือเนี่ย
ครับ
มาเยอะมาก มีไอ้ข่าวลือ iPad mini แหละ ที่ไม่เคยเป็นจริงเลย เป็นจริงไม่เกิน 2 ครั้งอ่ะตั้งแต่สมัย iPad mini 4อ่ะ
ครับ จะเปิดตัววันนั้นอ้าวไม่
ไม่มา
จะใช้สเปคแบบนี้
ใช่ไม่มานะฮะคุณอ่านเลยเป้ผมเบื่อแล้วผมไม่อยากอ่านแล้วผม
ไม่ ครับผม อ้าวเขาบอกว่า
คุณว่าเลย
<coughs> คุณมาร์คกูแมนครับพี่ตามรายงานจาก
เอาเลย
ของบุมเบิร์กบอกว่า อุปกรณ์รุ่นใหม่นี้กำลังจะมาอย่างแน่นอน
สาธุ
เขาบอกว่าจะใช้ A19 Pro แล้วก็ใช้จอ OLED ครั้งแรกใน iPad mini นะครับ
นั่นไง เชื่อได้เพราะว่า A19 Pro มันผลงานดีเนาะ
อืม
มัน benchmark ออกมาดี
จริง จริงจริงจริง
ก็น่าจะมีแรงจูงใจให้ทีม Apple คิดว่า เฮ้ย ได้เวลาออกมินิแล้วเราไม่ได้ออกมาหลายปีแล้วก็ออกให้เขาหน่อย
ครับ ซึ่งเขาไปขุดเจอนี่พี่ โค้ด Apple ที่กำลังพัฒนา iPad mini 8 เนี่ย
เฮ้ย จริงเหรอ
มี codename J510 J511 เนี่ย
ไอ้ยะ
ระบุว่าจะมาพร้อมกับ A19 Pro
นั่นไง
นี่อันนี้เผยแพร่โดยไม่ได้ตั้งใจในเดือนสิงหา 2025
โอ้โห
ที่ผ่านมา
เอ้ย
ครับผม
แล้วไงต่อ
แล้วก็ A19 Pro เนี่ยก็จะใช้เป็นตัวที่มันเป็น 5 แกนนะพี่ลดสเปคมาจากตัว iPhone Pro Max 1แกน
ก็เหมือนตัวที่อยู่ใน iPhone Air
ประมาณนั้นiPad mini 7 ก็ใช้โมเดลประมาณนี้เหมือนกัน นะครับ
ได้ แล้วไงต่อครับ
แล้วก็เขาบอกว่าสิ่งสำคัญที่จะเปลี่ยนแปลง iPad mini 8 ก็คือการเปลี่ยนจากจอ
นี่
LCD ไปเป็นจอ OLED ครั้งแรกของ line-up นี้
อันนี้แหละ ที่จะทำให้มันไม่มาเร็วๆนี้
ทำไมอ่ะ
คือจอ OLED ทุกวันนี้มันยังไม่ถูก
ครับ
คือเวลาลือเราต้องใส่เหตุผลเข้าไปในนั้นด้วย
ครับผม
ไม่ใช่ว่าแบบเขาจะใส่เมื่อไหร่ก็ได้ไม่ใช่
อ่า
เพราะ Apple เนี่ยเป็นบริษัทที่ไปสั่งซื้อจอ
ครับ
เวลาเขาสั่งซื้อเขาสั่งซื้อยังไงรู้ไหม เขาจะถามว่า OLED
อือหือ
ถ้าสั่งปีหน้าไซส์นี้จำนวนเท่านี้เท่านี้ กี่บาท
โอ้
สมมติซัพพลายเออร์บอกมาว่าเอ้ยจอละ 1,500 เฉพาะจอนะสมมติต้นทุนจอ
อืม เฉพาะจอ
1,500 Apple บอกแพงยังไม่ซื้อ
อ๋อ
แล้วถ้าเป็นปีถัดไปอ่ะ ถูกลงไหม
โอ้โห
Apple จะถามอย่างนี้เลย
ครับ
ซึ่งมันมีข่าวลืออันหนึ่ง
ครับผม
ซึ่งอันเนี้ยผมเชื่อว่าน้ำหนักเขาดี
อื
เพราะเขาบอกว่า
ม
Apple เนี่ย iPad เนี่ยกว่าจะได้ใช้จอ OLED โดยเฉพาะ iPad mini นะ
ครับ
นู่นน่ะ2027
โอ้
เพราะวงการทีวีเขาก็พูดเรื่องนี้ไปว่า
ครับ
ทีวี OLED มันจะราคาถูกลงตอนปี 2027 คนพวกนี้เขาสั่งซื้อจอล่วงหน้า
อืม อืมอืม
เขาจะรู้เลยว่าเฮ้ย 2027 เราจะลดราคาลงขนาดนี้ เพราะว่าเทคโนโลยีการผลิตมันจุดคุ้มทุนละ Economy of Scale
ใช่ใช่
ใช่ไหม
อย่างข่าวที่พี่พูดมาพี่ที่บอกว่าปลาย27อ่ะก็มีหลักฐานสนับสนุนเยอะเลยเพราะอย่างสื่อเกาหลีต่างๆ
เยอะ
ET News ZDNet อะไรเงี้ยเขาบอกว่าอย่างเร็วก็คือปลาย2026อ่ะ
ถูกเพราะฉะนั้นถ้ามาร์คกูแมนบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวใส่จอ
อืม
OLED มาแล้วเปิดตัวสิ้นเดือนนี้30
ครับ
ตุลา29 ตุลา เผลอๆไม่มาด้วยอ่ะ
เฮ้ยผมว่ามันเร็วไปอ่ะสำหรับ line up ของ iPad mini อ่ะเพราะว่า iPad mini ตัวก่อนหน้านี้พี่ iPad mini 7อ่ะมันคือปลายปี2024เองนะ
7
ปลายปีที่แล้ว
จริงเหรอ ใช่เหรอ
ใช่ตุลา 2024
เฮ้ย ไม่นะที่พี่ใช้อยู่นี่เคสมันเก่ามากเลยนะน่าจะเกินปีนะ
เฮ้ยมันคือแต่
ปี2 ปีแล้วนะ
release date แต่ release date อ่ะคือตุลา2024พี่
จริงเหรอ เอ้ย แต่ทำไมเรารู้สึกว่า iPad mini มันไม่ค่อยออกเลยอะ
เออ
นะ
<laughs> มันอ๋อแต่ไอรุ่นล่าสุดอะพี่ไอตัว7อะมันมาแบบเงียบๆไง มันอยู่ๆมันก็เปิดตัวอ๋อมาแล้วเปลี่ยนเป็น iPad mini 7 เปลี่ยนชิป อะไรอย่างนั้นใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่า
ครับ
ถ้า iPad mini เปิดตัวสิ้นเดือนตุลานี้
อืม
ถ้ามานะ
ครับ
อาจจะไม่ใช่จอ OLED
อ่าใช่
อาจจะใส่ A19 มาอย่างเดียวทรงเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมใส่
ครับ
A19 มา
อืม
จบอาจจะใส่กล้อง48ล้านมาให้แถม
ไม่น่าหรอก
เอาให้ใจชื้นกัน
ไม่น่าหรอก
ใช่ไหม
<laughs> แต่ว่า
อ่ะใส่ไอ้นั่นละกันใส่ไอ้กล้องแนวนอนแนวตั้งให้กล้องหน้า
อ๋อ โอเค
เอาให้เหมือน
อ่ะ แต่มันจะขัดแย้งกับรายงานหนึ่งนะพี่เขาบอกว่า หน้าจอเนี่ยมันอาจจะเพิ่มขึ้นจาก 8.3 นิ้วปัจจุบันเป็น 8.7 นิ้วก็คือทำให้เบเซลมันบางลง
มันต้องไปเท่าคู่แข่งนี่ตอนนี้ฝั่ง Android เขากำลังบี้กันในจอ 8.8 มันต้อง
อืม โอ้โห 8.8 ใช่ไหม
8.8 มันไม่ต้องไม่
อืม
8.7 เนี่ย
ไม่แน่
นะ
เขาอาจจะ
มันต้องบี้กัน
เขาอาจจะทำบางได้แค่นี้ไง หรือเปล่า
<coughs> ลองดูเอาเป็นว่าถ้า
ครับ
iPad mini 8 มาสิ้นเดือนตุลานี้
อืม
ก็จะยังหน้าจอเดิม
อืม
แต่ถ้ามาปีหน้า 2026 โอกาสเป็น OLED มี 2027 OLED ชัวร์ๆนะจะใส่ชิปอะไรก็ตามแต่หรือเขาอาจจะข้ามไปเลยก็ได้อาจเปิดปีนี้ถ้าเปิดปีนี้ปีหน้าก็ไม่เปิดแล้วไปเปิด
โอ้ อืม
2027 แทน
ครับ
ใช่ไหมเป็นไปได้อ้าวใครอยากได้ iPad mini รอลุ้นดูเผื่อจะมี อกหักมากี่ทีแล้วเราอะ